นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งไป เกือบ 1,600 กิโลเมตรแล้วครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้เจอปัญหาออกตัวสั่นนะครับ ออกตัวสั่นสั่นมาทางนี้แล้วครับ สั่นแถวๆนี้ จะเป็นตอนเช้าแล้วก็มีคนซ้อนท้ายนะครับ เครื่องร้อนแล้วก็ไม่เป็น หรือว่าเราวิ่งเร็วๆแล้วก็ไม่เป็นนะครับ ซึ่งผมหาข้อมูลในเน็ตแล้วเขาก็ว่ากันว่าเกี่ยวกับสปริงหรือเกี่ยวกับพวกหน้าคลัตช์นี่แหละครับ แต่ที่ผมเจอตัวนึงก็คือตัวนี้ครับ ไม่รู้ของเพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่านะครับ ผู้ที่ใช้ Honda Click นะ ตรงนี้ครับ ก็อาจจะเป็นจากเกิดจากการสั่นออกตัวสั่นนะครับ พอสั่นบ่อยๆนะครับ ก็จะทำให้น็อตตัวนี้คลายตัวครับ เห็นไหมครับ ก็สามารถ โยกให้ตัวได้นะครับ อันนี้ก็เราก็สามารถแก้ไขได้เพียงแค่ ใช้นี่ครับ ใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์ 5 นะครับ 5 มิลลิเมตร ก็ทำการ นะครับไขให้แน่น ไม่งั้นก็จะเกิดเสียงดังนะครับ เพราะการเสียดสีของพลาสติก อันนี้ต้องตรวจดูด้วยนะครับ เผื่อของท่านเป็นนะ แต่ของผมเจอเพิ่งเจอนะครับ เดี๋ยวน็อตหล่นหายดูนะครับ แล้วก็ น้ำยาหม้อน้ำนะครับ หรือว่า coolant นะตรงถังพักเนี่ยครับ ต่ำกว่าขีด low แล้วครับเนี่ย จะมีขีด lower ก็คือต่ำสุด แล้วก็ upper ก็คือสูงสุดนะครับ จะมี2ขีด จริงๆน้ำยาต้องอยู่ขีดที่ upper นะเห็นไหมครับ ตอนนี้น้ำยาต่ำ เห็นไหมครับ จะมีน้ำยาอยู่ดำๆเนี่ย จากนั้นต้องไปซื้อมาเติมครับ เดี๋ยวผมจะ ไปซื้อที่ศูนย์มาเติม น้ำยา coolant น้ำยาหม้อน้ำของ Honda ผมจะเอาเข้าศูนย์นะครับ วันนี้ จะเอาเข้าไปแก้เรื่องออกตัวสั่น ให้ทางศูนย์แก้ไขนะ แล้วทางศูนย์จะแก้ไขยังไงนี่ก็ค่อยดูอีกทีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนำไปเข้าศูนย์ ครับ หลังจากผมนำรถเข้าศูนย์นะครับ ช่างก็ทำการตรวจแก้ไข โดยช่างทำการล้างห้องสายพานนะครับ ตรงนี้ ก็คือทำความสะอาดห้องสายพานอะไรประมาณนี้นะครับ ตามที่เห็นในคลิปนะครับ ช่างก็แจ้งว่าแก้ไขได้ชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ก็คืออาการนี้จะไม่หายขาด ก็คือวิ่งไปอีกสักพักก็จะเป็นอีกเหมือนเดิมนะครับ อาการออกตัวสั่นเนี่ย PCX ก็เป็น รุ่นอื่นๆก็เป็น เห็นช่างว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายก็คือค่าแกะนะครับ ค่าแกะล้างห้องสายพาน 150 บาทนะครับ ผมก็ต้องทำไปครับ เพราะว่าสั่นมากจริงนะครับ ตอนเช้ายิ่งถ้ามีคนซ้อนท้ายด้วยนี่สั่นสะเทือนไปทั้งคันเลยนะครับ อันนี้ล้างไปหลังจากล้างไปก็โอเคนะครับ ก็ไม่มีสั่นแล้ว รู้สึกว่าจะออกตัวนิ่มเลยนะครับ นี่คือใบเสร็จนะครับ ใบเสร็จค่าใช้จ่ายนะครับ โดยเข้าวันนี้นะครับ วันที่ 7 เดือนมีนานะ ปี 63 นะครับ เลขไมล์ก็อยู่ที่ 1,600 นะครับ เมื่อกี้ก็คือนี่ครับ มีค่าล้างห้องสายพานนะครับ 150 บาท แล้วก็ผมก็ซื้อน้ำยา coolant นะ น้ำยาหม้อน้ำนี่แหละครับ มาน่าจะถังลิตรหนึ่งมั้งครับ 80 บาทนะครับ รวมเป็นค่าใช้จ่ายก็ 230 บาท นะครับเนี่ยน้ำยา coolant นะครับ ของ Honda เลย ก็มีวันผลิตวันหมดอายุนะครับ ข้างบนก็เป็นวันที่ผลิตนะครับ ปี 19 นะ ข้างล่างก็เป็นวันหมดอายุก็คือปี 21 นะครับ เดือน 7 ที่ 22 น้ำยาพวกนี้ก็ช่วยระบายความร้อนนะครับ ก็คือ จุดเดือดก็จะเยอะกว่า น้ำทั่วไปน้ำธรรมดานะ ก็ดีกว่าใช้น้ำเปล่าธรรมดานะครับ แล้วก็มีพวก สารเคลือบกันสนิมด้วยนะ ก็ ดีกว่าใช้น้ำเปล่านะครับ จริงๆหม้อน้ำใช้น้ำเปล่าก็ได้ แต่ว่า ใช้อันนี้ดีกว่า ราคาก็ไม่แพงมากนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวก็จะทำการเติมนะครับ ผมจะทำการเติม เดี๋ยวก็ดูวิธีการเติมด้วยกันนะครับเผื่อท่านใดจะซื้อมาเติมเองนะ การเติม น้ำยาหม้อน้ำก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ใช้ไขควงที่แถมมานะ กับรถนี่แหละ อยู่ตรงใต้เบาะนี่แหละครับ แกะออกมาเลย ไขควงตัวนี้ ไขควงแฉกนี่นะครับ ซึ่งตรงจุดเติมนะครับ จะมีสกรูแฉกอยู่หนึ่งตัว นี่ครับ นะครับผม ไขนะ ไขสกรูแฉกตัวนี้ออกมานะครับไขออกมาเนี่ย จะมีเดือยล็อกอยู่ตรงนี้นะ หงายขึ้นก็ได้ครับ หงายขึ้นมาข้างบนหน่อยก็ได้ให้เดือยล็อกตัวนี้ออกเห็นไหมครับ ซึ่งจะมีเดือยล็อกอยู่ตรงนี้นะ ก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเห็นเป็นถังขาวๆอย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่ระดับเดิมนะเห็นไหมอยู่ lower เลยก็คือระดับต่ำสุดเห็นไหมครับ upper ก็คือระดับ สูงนะ นี่จะมีขีดสองขีดนี่นะครับ ขีดสองขีดเนี่ย จริงๆให้ขีดต้องอยู่ตรงนี้ครับเวลาเติมนะ เห็นไหมครับเขา mark ไว้อยู่นี่เขาขีดเส้นไว้สีน้ำเงินอยู่เป็นปากกาขีดไว้อยู่นะครับ แล้วก็การเติมน้ำหม้อน้ำนะครับเติมน้ำ coolant เนี่ยให้เติมช่วงที่จอดรถในเย็นนะครับให้รถเย็นก่อนนะไม่ใช่วิ่งมาแล้วร้อนแล้วมาเติมไม่ได้นะครับ ให้น้ำนะ ให้น้ำย้อนกลับมาสู่ระบบก่อนนะครับคือจอดให้เครื่องเย็นก่อนสักชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คือให้เครื่องเย็นก่อนนะครับให้ระบบน้ำย้อนกลับมาที่หม้อพักก่อน แล้วค่อยเติมลงไปนะ เพราะว่าถ้าเราไปเติมร้อนๆก็น้ำก็ยังวนกลับมาไม่เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เติมแค่ upper ก็พอเปิดก็เปิดฝานี่เลยครับเปิดฝานี้ ซึ่งจะเป็นจุกยางอยู่ แล้วเราเติม เราต้องเปิดฝาตัวนี้ก่อน นะครับฝานี้ก็เหมือนกับ เปิดขวดน้ำทั่วไปนะครับเขามีฝาปิดไว้อยู่ ก็ฉีกนะครับ ใช้ไขควงแกะ อันนี้เป็นขนาดน่าจะ1 ลิตรนะใช่ไหม ใช่ครับ1 ลิตร1 ลิตรนะกลัวเก็บไว้เติมได้หลายครั้งเลยครับ ท่านจะค่อยๆเทลงอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ หรืออาจจะใช้กลวยผมดูก่อนนะว่าใช้กลวยได้ไหม เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับ เห็นไหม ค่อนข้างแคบเลยแหละ นะ เดี๋ยวผมลองใช้กลวยอย่างนี้นะครับ ถ้ามีกลวยเล็กจะหยดไหมแค่นั้นเองนะ แล้วผมจะทำการเทเลยนะครับ เทจนเอาแค่ระดับ upper นะ ไม่ต้องเยอะนะครับ พื้นที่ตั้งรถให้ตรงนะครับ ตั้งขาคู่นะเวลาเติม ค่อยๆเทลงไป จริงก็พร่องไม่เนาะพร่องไม่มากนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ เอาแค่ให้อยู่ upper นี่ก็พอแล้วเนี่ยมันไม่ขีดเขาขีดไว้อยู่ นี่ก็พอแล้ว นิดเดียวเองครับ เติมไปนิดเดียวเองนะ นี่เอง ก็หมั่นดูนะอย่าให้แห้งนะครับน้ำยา coolant เนี่ยหรือน้ำหม้อน้ำเนี่ย เพราะมันจะมีผลต่อ ระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ การปิดนะไม่ใช่อย่างนี้นะไม่ใช่อย่างนี้นะครับต้อง ให้ลงล็อกนะมันจะมีล็อกเขาอยู่ จะมีตัวข้างในนั่นไง ให้เข้าไปข้างในเลยกดลงแบบ ไล่ไป นะครับอาจจะหมุนหน่อย อาจจะมีล็อกของเขาอยู่ นะครับ ก็คือต้องให้ ดึงออกยาก นะครับให้ลง ล็อกของเขาจะมีล็อกเขาอยู่ แค่นี้เองนะครับ โอเคนี้ก็จบแล้วครับการเติมน้ำยานะการประกอบก็เหมือนเดิม ก็ใส่นี้เข้าไป เอาฝั่งนี้เข้าไปก่อน ก็เอาตรงนี้ให้เข้าล็อกนะครับตรงนี้ให้เข้าล็อก ซึ่งเขาจะมีล็อกอยู่ ตรงนี้ เข้าล็อกก่อนเห็นไหมครับ พอเข้าล็อกเสร็จก็ ไขสกรู เข้าไปเหมือนเดิม เอาแค่ตึงมือพอครับ นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว นี้น้ำยาที่เหลือก็นะ เก็บไว้เติมอีก โอ้เยอะนะครับได้เยอะเลย นะ โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เป็นการเติม น้ำยา coolant นั่นคือน้ำยาหม้อน้ำด้วยครับแล้วก็เป็นการนำรถเข้าศูนย์เช็คแก้ไขอาการออกตัวสั่นนะตอนนี้ก็ออกตัวไม่สั่นนะครับเดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้เช้านะครับว่าจะเป็นไหม แต่คิดว่าน่าจะหายเพราะว่าช่างได้ทำการล้างห้องสายพานแล้วนะครับ การล้างคราบฝุ่นขี้ฝุ่นออกไปก็อาจจะหายชั่วคราว ก็วิ่งไปอีกสัก1,000 2,000อาการก็อาจจะกลับมาอีกเห็นช่างว่าอย่างนั้นนะครับครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ